คันเจ้าได้ขี่ช้างกางฮ่มเป็นพญา อย่าสิลืมเสนาผู้แห่นำตีนช้าง หมายความว่าถ้าได้ดิบได้ดี หรือได้เป็นใหญ่เป็นโตแล้ว อย่าสิลืมผู้คนรอบข้าง หรือญาติพี่น้อง หรือคนที่เคยซ่อยเหลือเฮานะครับ สวัสดีครับ พบเจอกันอีกแล้วครับกับเตอร์ดินลำธารตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์นะครับ สวัสดีช่วงวันเสาร์นะครับ วันเสาร์ครับ มื้อนี้กะวันเสาร์อาจจะเป็นวันหยุดของใครหลายๆคนนะครับ แต่สำหรับวินมอเตอร์ไซค์นี่กะบ่หยุดครับ มื้อนี้ครับบ่หยุดครับ เงียบจักหน่อยครับ มื้อนี้วันเสาร์เงียบจักหน่อยครับ เพราะว่าเป็นวันหยุดของนักเรียนครับ ก็เลยวินมอเตอร์ไซค์ก็บ่ค่อยมีผู้โดยสารปานใดครับ มาเด้อครับ ผู้ใดสิมาอุดหนุนวินมอเตอร์ไซค์ครับ สิพามาชมบรรยากาศช่วงเช้าๆ อยู่ที่วินมอเตอร์ไซค์วินกิ่งแก้ว 43 นะครับ อาจารย์กินข้าวกับหยังเนี่ย <laughs> นี่ครับ นี่ครับ เสี่ยปูครับ เสี่ยปูครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ
ฟันไม่ดีต้องกินผัก
วินมอเตอร์ไซค์กินง่ายอยู่ง่ายครับ ปิ้งหมูครับ ปิ้งหมูครับ พี่ขาว พี่ขาว วันนี้วันหยุดไม่ไปเที่ยวไหนเหรอ
ไป เย็นนี้ไปงานศพ
เอาอี ไปงานศพ ไปกับใคร ไปกับทองกวาวเหรอ
เบอร์ 15
ไม่พาทองกวาวไปเที่ยวไหนแล้ววันนี้
ไม่ไป ไม่ไป
เหรอ ไม่ไป นี่ก็คือบรรยากาศช่วงเช้าๆนะครับ อยู่ซอยกิ่งแก้ว 43 ครับ วันนี้ครับ นี่ก็ช่วง 2 โมงถึง 3 โมงนะครับ ก็สิบ่ค่อยมีผู้คนพลุ่นพล่านปานใดครับ เพราะว่าช่วงนี้ก็คนก็ไปเฮ็ดการเฮ็ดงานกันหมดแล้วครับ วินมอไซค์ก็อาศัยช่วงนี้ครับ เม้าท์มอยซอย 43 ไปก่อนนะครับ <laughs> มาเบิ่งบรรยากาศครับ วินมอไซค์ครับ กินง่ายอยู่ง่ายครับ เอ้ย เนี่ย กินเป็นตะรวยขนาดแล้วครับ อันนี้ก็เสี่ยฟู่ครับ เสี่ยฟู่ครับ <laughs> วันนี้ขาจะไปงานศพตอนไหน
ตอนเย็น
ตอนเย็นไปกับใคร
ลูกมารับ
อ๋อ ให้ลูกมารับ นี่
ก็จะตัวนั่นเอง
นี่ครับ เป็นบรรยากาศครับ ซอย 43 ครับ ซอย 43 ครับ มานะครับ ผู้ใดสิมาอุดหนุนวินมอไซค์ครับ ซอยอุดหนุนนะครับ มื้อนี้ครับ มื้อนี้ก็เงียบครับ ว่างๆครับ รออยู่ครับ ถ้าช่วงเช้าๆ ถ้าบ่มีผู้โดยสารก็ช่วงสายๆก็สิโปรโมทครับ โปรโมทวินนะครับ ช่วงนี้ครับ สวยนั่งฟรี หุ่นดีครึ่งราคานะครับ เชิญนะครับ ผู้ใดสิมาอุดหนุนครับ
จัดไป
สวยนั่งฟรี หุ่นดีครึ่งราคานะครับ หน้าไม่คมนมไม่มีนั่งฟรีนะจ๊ะนะครับ
หุ่นดีครึ่งตัว
โอ้ ผู้โดยสารเรียกแล้วครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับ ผู้โดยสารกวักมือเอิ้นบายๆแล้วครับ พบพ้อกันคลิปหน้าครับ กับเตอร์ดินลำธารตามติดชีวิตวินมอเตอร์ไซค์ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ